สวัสดีครับ ชาว YouTube ทุกคน ก็คือหลังจากที่ เราไม่มีงานทำใช่ไหม ผมก็ไปขับ Grab Food อะ <coughs> รายได้ก็ดีอยู่นะ 500 ถึง 1,000 บาท ก็โอเค ถ้าเกิดใครอยากจะขับ Grab อ่ะ ก็ไปขับได้นะ แต่ว่า ก็คือว่า เวลาเราไปรับอาหารอ่ะ มันจะมี ที่ว่าผม เบื่อมากที่สุดเลย ก็คือการไปรับอาหารหรือไปส่งอาหารที่ตามห้าง เช่น บิ๊กซี แล้วก็ โลตัส เซ็นทรัลอะไรพวกเนี้ย คือมันไม่มีที่จอดไง ยิ่งถ้าเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์เนี่ย คือมันไม่มีที่จอดเลย ผมรบกวนทาง Grab ช่วย support เรื่องที่จอดรถให้ Grab ด้วยนะครับ ฝากวิงวอนอ้อนวอนเลย โอเคนะ ฝากด้วยตรงนี้ ว่าให้ทุกคน หรือบริษัท Grab เนี่ย มีที่จอดรถให้กับ Grab ด้วย Grab Food เนี่ยเหนื่อยนะครับ เราทำงาน อยากจะได้ ค่าวิ่งที่เพิ่มขึ้น แต่มาเสียเวลากับการเดินนะครับ การหาที่จอดรถมันยาก ถ้าท่านเห็นนะครับ บริษัท Grab นะครับผม ก็รบกวนด้วย ฝากหาที่จอดรถสำหรับ Grab ด้วย ทั้งหน้าห้างและหลังห้างนะครับ ผมฝากด้วยจริงๆ ขอเถอะครับ ผมกราบแล้วครับ ให้พวกเราได้มีออเดอร์ มีค่าวิ่งที่มากขึ้น ฝากด้วยนะครับผม มีตังค์แล้วเดี๋ยวนี้ สู้ๆ ไป